Honda Jazz เก๋งยอดนิยม เป็นเก๋ง 5 ประตูแบรนด์หลัก วัยรุ่นมักแห้งพี่น้องจ๋า
จ้า
มาพร้อมกับแดดแห้งๆกับโปรแรงๆกับวันนี้นะคะ มีโปรอันนี้มีโปรแถมไหมแถมมอ
แดดแรง มีโปรน่าจะมีมัน 519ไง
ของแถม
ก็จะมีแจกทองมอเตอร์ไซค์แม็กใหม่ยังใหม่จ้า
519 มี นะคะ มีของแถมให้นะคะ มาสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องนัทซึโมโนกาตาลิจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเอิญอีกแล้วจ้า
มาพบกันอีกแล้วค่ะสองคนเนาะอ่ะวันนี้มาพบกับรถรุ่นอะไรคะน้องเอิญ
จ้า Honda Jazz 1.5V ปี 2018 จ้า
ไปเลยนะคะ ที่สำคัญออกรถกับเราสองคนใช้เงินดาวเพียงแค่
จ้ะ 0 บาท
0 บาทได้เก๋ง
จ้ะ
แบบนี้ไปเลย
งามๆไปเลย
งาม งามแหงน้องเอิญมาน้อยด้วยนะ
แมน
แล้วได้ยินข่าวว่าป้ายแดงเขาเลิกผลิตแล้วหรือว่าผลิตน้อยลงนี่แหละ
ใช่ จ้ะ
ก็จะหายากมากขึ้นแต่ว่า
จ้ะ
คือโฉมนี้ปีอะไรนะ
ปี 2018
ปี 2018 ยังดูสวยยังดูแบบไม่เก่าเนาะนะคะ
จ้ะ
แล้วก็มี
ให้ดูหน้าเดิมๆจ้า
ให้เบื้องหน้าเดิมๆ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีโปรช่วยผ่อนให้อีกกี่เดือน
12 เดือนครับผม
12 เดือนเลยเหรอ
ใช
อ้าว 12 เดือนแรกเอาไปผ่อนเพียงแค่
่ 4,900 บาทครับผม
หลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
10,000 กับอีก 300 บาทเท่านั้นจ้า
เอาไปเลยนะคะมาอันนี้สิมีของแถมเป็นมอเตอร์ไซค์กับล้อแม็กแม็กใหม่ยางใหม่เลือกได้นะคะ
จ้ะ จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดเจ้าได้มอไซค์เนี่ยเด็กได้มอไซค์ก็เอามอไซค์ไป
จ้ะ
ส่วนถ้าผู้ใดบ่อยากได้มอไซค์บ่จำเป็นบ่ต้องการ
จ้ะ
เลือกเป็นของแถมเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ดีกว่า
จ้ะ
เลือกได้เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็น
T37
ฟรี
RPF1 C28 RE30 จ้า
ฟรี ฟรี ฟรีจ้า เฮาบ่ได้เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้มอไซค์เป็นมอไซค์มือสองนะคะจ้ามาแต่จริงๆแม็กติดรถคันนี้ก็สวยแล้วแหละ
จ้ะ จ้า สวยแล้วแต่ว่ามันอาจจะเก่าไปนิดนึง
ใช่ ใช่นะคะ เป็น RPF1 ใช่ไหมคันบ่มักไล่นี่
ใช่
ถ้าผู้ใดเลือกเป็นแม็กอะเลือกไล่ได้ตามที่เราบอกเมื่อกี้นะ
จ้ะ ใช่แล้ว
รอบตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับสีเทาเมทัลลิก
เทาเมทัลลิก
สีแบบขวัญใจวัยรุ่นเลย สีนี้
สีนี้จะเงาเงานะถ้า
เงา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 นะคะ
ขัดดีๆนี่เงาเลยนะ
ใช่ เลขไมล์จะอยู่ที่ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้น เสียงเครื่อง
ไม่ยังหน่อยอยู่
ไม่หน่อย เสียงเครื่องเงียบแห้งน้องเอิญนะคะ ภายในมีวิทยุให้นะคะ ระบบปรับแอร์ manual ปุ่มเป็นปุ่ม push start นะคะ เวลาสตาร์ทรถเป็นปุ่ม push start ตรงนี้นะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ เบาะผ้าจะเป็นสีดำรอบคันนะคะ รอบตัวรถเป็นสีดำ กระจกปรับข้างมองข้างเป็นไฟฟ้าทั้งระบบเด้อ
ดูตะเข็บประตูนะคะคมชัดลึกมาก
คมชัดลึกแง่งมากๆนะคะ
ดูน็อตประตูไม่มีการแกะการถอดน็อตไม่ขยับเลย
สติกเกอร์อยู่ครบเลยอ้าวไปเบิ้งข้างหลัง
จ้ะ มาเบิงข้างหลังแน่เป็นไดเนาะดู คมชัดเหมือนเดิมนะคะ สภาพเบาะภายในยังใหม่ๆอยู่เลยดูดิ มาเดิมๆเลยนะ แต่ว่าไม่เก่าอ่ะภายในคือใหม่มาก
รอบตัวรถสภาพรถมาแบบนี้เดิมๆ body เดิมรถไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มา
จ้ะ
มีสปอยเลอร์หลังนะคะ โอ้โหตูดสวยมากเลยอะ เหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเราน้องเอิญ ผู้บ่าวกับขับได้ผู้หญิงกับขับดีเด้อบล็อกแม่แรงคู่มือยังอะไรยังไม่เคยลงดินเลย
จ้ะ
นี่เห็นบอเคยแก่ฮือบอนี่ฮือ
โอ้ดอกยางอยู่เต็มเลยอ่ะทุกคน
ตูดเดิมท้ายเดิมรถไม่เคยติดแก๊สมานะคะ เห็นบอน็อตประตู
น็อตประตู
เดิมๆเห็นไหมไม่มีแกะมาเลย
จ้ะไม่มีรอยไขนะ
มีแต่ฝุ่นที่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ
ใช่
โอ้งามแห้งซื้อเองได้บอนี่เฮ้อ
อันนี้ขนาดยังว่าล่างอันนี้ ซื้อเองก็ได้
สวยขนาดนี้ไม่ซื้อได้ยังไง ทำมีเงินซื้อเองแล้วนะคะ ตะเข็บประตูเม็ดอาร์คมชัดเจนนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ต่อเลขคัสซี่แต่ต่อเลขตัวถังมาเด้อ
แดดที่แรงก็ยังไม่สู้โปรแรงๆของเรา
ยังก่อนนะ
แดดที่แรงๆก็ไม่สู้โปรที่แรงๆของเรานะ
นั่นละ
ไปเบิงห้องเครื่องกันเด้อทุกคน
มาดูห้องเครื่องเลย รอบตัวรถแบบสวยขนาดนั้น
อันนี้เครื่อง4สูบเด้อ ดูดิ สตาร์ทแล้วแต่เครื่องนิ่งนะแต่ว่า
นิ่งมากเครื่องสี่สูบ
มันสั่นเพราะว่าเครื่องมันเล็กไง
ใช่ มันก็ไม่ได้สั่นมากนะพูดถึงดูดิยังนิ่งอยู่เลย
ใช่
อ่ะพูดตามความเป็นจริงเนาะ ฝากระโปรงไม่มีแกะมานะคะเดิมๆจากโรงงานเลย
จ้ะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีแกะเด้อ สติกเกอร์มอกอยู่
จ้า เครื่องนิ่งๆ
สติกเกอร์อันนี้ก็ยังอยู่นะ ไม่ได้แกะอะไรเลย
ห้องเครื่องคัสซีไม่มีผุ
คันหน้าเดิมๆนะคะ
คันหน้าเดิมๆรถไม่เคยชนหนักมานะคะ อ้าวผู้ใดมาคันนี้ควรหามาหายแล้วถามหากันหลายแห้งสนใจแจ๊ดอยากได้แจ๊ดอยากได้สีนั่นสีนี่
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่ากำจำกัดสีหน่อยเราวันนี้เรามาได้เป็นสีเทาเมทัลลิก แต่ก็ รอคือการรอแห้งเลยล่ะนะคะ
รอมาก ถ้าคัดเงาอีกจังหน่อยนี่ โอ้ย รอคักเว้ย
รอแห้ง
<laughs> รอแห้ง
ใครจับจ้องจ้องมองอยู่ต้องคันนี้เลยนะคะเปิดราคาขายอยู่ที่
จ้ะ ใช่แล้ว 519,000 จ้า
สำนันเลยจ้ะออกรถกับเราที่สำคัญใช้เงินดาวเพียงแค่
จ้ะ 0 บาทครับผม
0 บาทจัดรับรถแต่ขอคนทีบ่เป็นบ่ติดแบ็คลิสต์เครดิตบ่เสีย
จ้ะ จ้ะบ่ติดบูโรเด้อ
นะคะ แมนจ้ะกะอย่าเสื้อหลาย0
จ้ะ
บาทกับ0 บาทอีหลีได้บอก0 บาท0 บาทเงินเดือน9,000 10,000สิมาเอา0 บาทอันนี้เฮาอ่ะอยากให้แต่ว่าทางไฟแนนซ์อ่ะเขาไม่จัดให้เรานะคะ
เงื่อนไขมันไปบ่ได้
ใช่ถูกต้องเลยนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นมีโปรช่วยผ่อน
จ้ะ
0% นาน 12 เดือน
12 เดือน
12 เดือนแรกเอาไปผ่อนเพียงแค่
4,900 ครับผม
หลังจากนั้นค่อยไปผ่อน ราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
10,300จ้า
เท่านั้นเลยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็โปรโมชั่นจาก SCC Motor นะคะ ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้ส่งรถถึงบ้านถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายกองเครื่องถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี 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 ฟรีจ้า ให้ฟรี ก็ฟรี ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart
1 ปีเต็ม
ลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์เฮ้ยไม่
ฟรี
ลืม
อันนี้แจกให้เลย
แจกให้เลย ถ้าเอามอเตอร์ไซค์ก็เอามอเตอร์ไซค์ไว้ไปขับขี่
จ้ะ
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์มือสอง ไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะเขาเก็บให้แค่รถไงนี่
ใช่แล้ว จ้ะ แมน
ห้อยแผลนี่เห็นบ่แผลถลอก ที่บอกว่าไม่เคยชนหนัก ไม่เคยชนหนักจริง ๆ แต่ว่าจะมีรอยร่องรอยตรงนี้เดี๋ยวเก็บสีเก็บงานให้เด้
ใช่เดี๋ยวเก็บงานให้จ้า
ออ้าว จ้ะหรือว่าถ้าไม่อยากได้มอไซค์ก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กก็ได้
ได้หมดเลย
อ่ะฝาก FC หน่อยค่ะน้องเอิญ
ช่องสำหรับ FC นะคะช่องทาง
จ้า
Facebook นะคะลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนครับผม
ครับผม จ้า
ส่วน YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างจ้า แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือ TikTok นะคะเป็น
TikTok
SCC Motor สระแก้วแล้วก็ SCC Motor 2 ค่ะ
ครับผม จ้า
เลือกทักเลือกโทรหาพวกเราได้เลย ส่วน TikTok เบอร์โทร add ไลน์ได้โทรได้นะคะจ้ะ
โทรได้ นะคะ แล้วก็มักกะไลถึงใจกระแช่ แล้วก็ฝาก
จ้ะ
ขอบคุณนะคะพ่อแม่พี่น้องคนที่เป็น FC เราติดตามเรามาอย่างเนิ่นนาน บางคนยังไม่ได้รถกับเรา
จ้ะ
บางคนก็ได้รถไปแล้ว บางคนได้ไปไม่ถูกใจอาจจะมีด่าทอบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะไม่มีใครที่จะถูกใจไปซะทุกเรื่องนะคะ
จ้ะ จ้ะ
กะฝากกดติดตามไว้แล้วกะขอบคุณแห้งๆขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเรามานะคะ
จ้ะ
ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กด
จ้ะ
สั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยอ่ะอันไหนว่าผิดว่าถูกกะอย่าว่ากันเพราะว่า
<laughs>
เรามาแบบไม่มีสคริปต์เลย
ใช่
รีวิวเรียวๆนะคะ
เรียวๆไปเลย
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นออกรถกับเราเรามีบริการหลังการขายให้
จ้ะ
ก็คือบ่ต้องไปเสียเวลาไปส่งซ่อมข้างนอก
แมน
เดี๋ยวให้ทีมช่างของเราทำให้หมดเลย ใช่ไม่ว่าจะเอาสีเอาอะไรรถกระบะจะโหลดเตี้ยเอาเท่าไหร่ก็ได้
ใช่แล้วจ้ะ จ้ะ
รถเก๋งนะคะ
จ้ะ
อยากจะแบบเก็บงานเก็บสี อยากจะติดฟิล์มหนาแค่ไหน บางแค่ไหนก็สั่งเรามาได้นะคะ
แจ้งได้เลยจ้ะ
แจ้งน้องนัทกับน้องเอิญมาได้เลยนะคะ
จ้ะ
โอเค ต่างจังหวัดไม่ต้องมานะคะ บริการทำสัญญาให้ถึงที่ด้วยจ้า
แก้ว